รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ Honor Media เสนอ The Lost Empire ตามรอยดินแดนศักดิ์สิทธิ์
The Lost Empire ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย เอดอคอสเมติก เดอะพรีมาเอ็นเตอร์ไพรส์มีดีแฟชั่น และนี่คือการผจญภัยทั้งหมดในวันนี้ครับ ออกท่องนครศักดิ์สิทธิ์เพื่อหาขุมทรัพย์สุดอัศจรรย์ ร่วมเดินทางไปกับผมโอม hariharasutra คุณกำลังชม The Lost Empire สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่การค้นหาอภิมหาขุมทองคำว่ากันว่าเป็นของราชาแห่งนาคต้นตำนานผู้สร้างจักรวรรดิขอม บันทึกของโจต้ากวน ราชทูตในพระเจ้าจักรพรรดิจีน บอกเล่าทางเข้าสู่อภิมหาขุมทองคำซึ่งยังคงลึกลับเป็นปริศนาครับ บันทึกของโจต้ากวน ราชทูตในราชสำนักจีน บอกเล่าถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสุดลึกลับ วิมานที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า ที่กษัตริย์แห่งราชอาณาจักรขอม ต้องเสด็จขึ้นไปร่วมบรรทมกับนางพญางู ซึ่งแปลงกายเป็นนางกษัตริย์ แล้วจึงค่อยไปบรรทมร่วมหลับนอนกับพระมเหสีองค์อื่น หากไม่ทำเช่นนั้น ราชาแห่งนาคจะพิโรธ บ้านเมืองจะวุ่นวาย จมหายใต้บาดาล เล่าสืบต่อกันมาว่า ณใต้ห้องบรรทมของกษัตริย์ และนางพญางูนั้น คือทางเข้าสู่สถานที่ซ่อนอภิมหาสมบัติขุมทองของราชาแห่งนาค มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า ประตูสู่ขุมทองคืออุโมงค์ลึกเชื่อมแดนมนุษย์ลงสู่ใต้บาดาลของพญานาคครับ และประตูนี้ลอยคว้างอยู่กลางนภาอากาศ สอดรับกับภาพสลักปริศนาในเขาวงกตกลางพระนครธม ผมสังเกตภาพที่ถูกสลักด้านนอก ก่อนจะเข้าสู่เขาวงกตปรากฏภาพเหล่าเทวดาและเทพธิดาเรียงรายเป็นแถวซ้อนขึ้นไปถึง7ชั้น ดูคล้ายจำลองภาพสวรรค์ทั้ง6และพิภพบาดาลหนึ่งตามคติไตรภูมิ แล้วจึงเจอคูหาลับทางเดินสู่เขาวงกตที่ซ่อนตัวอยู่ภายใน ตลอดทางเดินในเขาวงกตก็ยังปรากฏภาพเหล่าราชาแห่งนาคและเหล่าบริวาร รวมถึงพระยมราชาแห่งความตาย ผู้ปกครองยมโลก ภาพเหล่านี้ปรากฏเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆผมวิเคราะห์ดูเชื่อว่าคูหาลับที่ซ่อนประตูทวารทางเชื่อมสู่ขุมทองของพญานาคราช จะต้องเดินทางผ่านสวรรค์และนาคพิภพทั้ง7ตรงตามจารึกลายแทงที่ว่าประตูทวารสู่ขุมทองนี้จะลอยคว้างอยู่กลางอากาศณสวงสวรรค์ผมว่าการที่คนโบราณสลักภาพซ้อนเป็นชั้นๆนั่นแสดงว่าเราต้องมองหาอาคารโบราณที่มีลักษณะเป็นชั้นประดุจเดินขึ้นสู่วิมานกลางอากาศบนสวงสวรรค์ ซึ่งณยอดบนสุดนั้นน่าจะมีคูหาลับทางเดินลงสู่ใต้พิภพ เรื่องราวราชาแห่งนาคปฐมตำนานผู้สร้างจักรวรรดิขอมเกิดขึ้นมายาวนานกว่า 2,000 ปี ดังนั้นปราสาทที่ซ่อนประตูทวารทางเข้าสู่อภิมหาขุมทองคำต้องมีอายุเก่ากว่าเมืองพระนครธมนั่นคือต้องสร้างขึ้นก่อนพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ครับ จากการศึกษาประวัติศาสตร์ในเมืองพระนครธมนี้มีหมู่ปราสาทวิมานมากมายแต่ส่วนใหญ่ล้วนสร้างในสมัยรัชกาลของเทวกษัตริย์ชัยวรมันที่ 7 รวมถึงสมัยหลังจากนั้นซึ่งรู้จักกันว่าสมัยหลังบายน ดังนี้ก็จะเหลือปราสาทที่มีอายุเก่าแก่ก่อนการสร้างเมืองพระนครธมเพียง2แห่งเท่านั้นครับ นั่นคืออาณาจักรยโสธรปุระ ปราสาททั้งสองนี้คือมหาปราสาทบาปวนอดีตปราสาททองคำพระราชวังหลวงของยโสธรปุระ และอีกหนึ่งนั่นคือ ปราสาทพิมานอากาศ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นใน ล้อมไว้ด้วยบารายและสระน้ำหลวงซึ่งล้วนสลักด้วยภาพพิภพนาคราช มหาปราสาทบาปวนพระราชวังทองคำอันยิ่งใหญ่แห่งยโสธรปุระที่มีค่ามากกว่า1 ล้านตำลึงทองและพิมานอากาศปราสาทที่มียอดลอยอยู่บนท้องฟ้าล้อมด้วยบารายที่ล้วนสลักเป็นภาพนาคพิภพประตูทวารสู่ขุมทองคำแห่งนาคพิภพจะหลบซ่อนอยู่ณปราสาทหลังใดกันแน่ครับ เมื่อพิจารณาจากจารึกในคัมภีร์โบราณร่วมกับภาพสลักที่เขาวงกตอีกครั้ง ทางสู่ขุมทองนั้น ต้องเดินผ่านสวรรค์บนฟากฟ้าแล้วจึงพบกับช่องทางลับที่ต้องลดเลี้ยวผ่านนครบาดาลของเหล่านาครวมถึงสถานพระยมดินแดนความตายใต้พิภพโลกต้องพบเจอทั้งเหล่าเทพเจ้า รวมถึงพระยมและนางพญางู ตลอดถึงเหล่านาคจำนวนมากมาย หากเป็นที่มหาปราสาทบาปวน แม้จะเป็นปราสาททองคำแต่ก็เป็นที่สถิตศิวลึงทองของพระศิวเทพนั่นคือเป็นวิมานแห่งเขาไกรลาศ ไม่ได้ลอยอยู่บนฟากฟ้า ดังนั้นบนยอดสุดปราสาท จึงไม่น่าใช่ทางลับลงสู่ขุมทองใต้บาดาลแต่อย่างใดจึงเหลือเพียงปราสาทแห่งสุดท้าย ปราสาทพิมานอากาศซึ่งแปลตรงตัวได้ว่าวิมานที่ล่องลอยอยู่บนฟากฟ้านภาอากาศปราสาทแห่งนี้แม้จะไม่มีหลักฐานชี้ชัดว่าเคยบุด้วยทองคำทั้งหลังแต่อย่างใดแต่ก็ตั้งอยู่กลางพระราชฐานเขตห่วงห้ามชั้นในล้อมไว้ด้วยบารายสระน้ำหลวงที่ล้วนสลักด้วยภาพพิภพของนาคราชบันทึกโจต้ากวนยังกล่าวไว้ว่า ในยอดสุดปราสาทนี้ คือวิมานที่ใช้บรรทมร่วมหลับนอนของกษัตริย์ขอมและนางพญางูพงศาวดารยังกล่าวอีกว่า ปราสาทแห่งนี้เป็นที่สถิตของเทพเจ้าแห่งวัน แห่งเดือนและแห่งปีทั่วทั้งเทวจักรวาล ที่พระมหากษัตริย์ต้องเสด็จขึ้นมาสักการะทุกค่ำคืนเป็นนิจดังนั้นหากเราก้าวขึ้นสู่ปราสาทพิมานอากาศก็ประหนึ่งเราได้ก้าวผ่านดินแดนของนาคราชและได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์ทั้ง7ชั้นณยอดสุด ก็จะได้พบกับเทพเจ้าประจำวันประจำเดือนและประจำปี รวมถึงเทพเจ้าทั่วทั้งเทวจักรวาล และปราสาทแห่งนี้ยังมีตำนานเกี่ยวพันกับนางพญางูธิดาของราชานาค ผู้สร้างจักรวรรดิขอม ผมเชื่อว่าในยอดสุดของปราสาทพิมานอากาศน่าจะมีคูหาลับประตูทวารสู่ขุมทองคำอันยิ่งใหญ่ในตำนานแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายครับที่ไม่มีการขุดค้นหาข้างใต้ปราสาทแห่งนี้และผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะสำรวจต่อลงไปได้ ดังนั้นเรื่องเล่าของอภิมหาขุมทองคำราชาแห่งนาคจึงยังคงเป็นปริศนาต่อไป แต่ผมเชื่อว่าอภิมหาขุมทองคำของพญานาคราชได้หลับไหลและสถิตในสถานที่ที่เหมาะสมนี่คือเรื่องราวของขุมทรัพย์อันล้ำค่าเป็นเรื่องที่น่าเชิดหน้าชูตาของชาวอาณาจักรกัมโพชช่วงหน้าตะลุยเส้นทางรอบเมืองพระนครธมเที่ยวสะสงแวะชมบรรทายคดีที่นี่จะมีอะไรเด็ดไม่ควรพลาดครับ
The Lost Empire ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย ริมปิงซุปเปอร์มาร์เก็ต โรงพยาบาลสัตว์ลาดหลุมแก้ว กลับเข้าสู่การตะลุยท่องชมวิมานเทพเจ้ารอบเมืองพระนครธมครับผมออกจากประตูชัยของเมืองพระนครธมเบื้องหน้าของผมคือปรางพระพักตร์พระโพธิสัตว์ของปราสาทวิมานบรรทายคดี เส้นทางเที่ยววิมานเทพเจ้ารอบเมืองพระนครธมเริ่มต้นจากประตูชัยไปตามถนนโบราณจะผ่านกลุ่มปราสาททางตะวันออกของเมืองไปจนถึงนครวัด มีปราสาทที่น่าสนใจนั่นก็คือปราสาทบรรทายคดีพุทธสถานในลัทธิวัชรยาน มีผังและรูปทรงสถาปัตยกรรมแบบศิลปะขอมบายนเพราะสร้างโดยเทวกษัตริย์พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 สังเกตง่ายๆครับ เพราะที่นี่จะปรากฏยอดปรางพระโพธิสัตว์4ทิศ พร้อมรอยยิ้มมหึมาที่รู้จักกันดีว่า ยิ้มแบบบายน ก่อนเดินเข้าสู่ปราสาทก็จะเจอจุดถ่ายรูปที่น่าสนใจ นั่นคือซุ้มประตูโคปุระ ณ ยอดปรางมีพระพักตร์แห่งพระโพธิสัตว์ประดับไว้ทั้ง4ทิศ ที่มุมผนังประดับด้วยครุฑยุดนาคนอกจากนี้ยังมีงานแกะสลักหินรูปนางอัปสราที่ช่างงดงามและน่าสนใจ รวมถึงหน้าบันที่หลุดลงมาตามกาลเวลา เมื่อผมก้าวผ่านโคปุระสังเกตเห็นซากวิหารหลังหนึ่งครับ ที่นี่ไม่ธรรมดาเลย เพราะมีภาพสลักเหล่าอัปสรากำลังฟ้อนรำงดงามทีเดียว เบื้องหน้าคือปราสาทประธานที่งดงามด้วยภาพสลักอันวิจิตรอ่อนช้อยครับ นอกจากนี้วิมานบรรทายคดีที่นี่ไม่ธรรมดานะครับ เพราะกล่าวกันว่ามีการค้นพบพระพุทธรูปหินทรายมากถึง 300 ชิ้นครับ จากโคปุระผมเดินผ่านซากวิหารน้อยใหญ่มากมาย ปราสาทแห่งนี้มีผังดูคล้ายปราสาทพระขัน นั่นคือมีห้องหับกับทางเดินเชื่อมคูหา ลึกลับซับซ้อนดูคล้ายเขาวงกต ตลอดทางผมสังเกตเห็นลวดลายแกะสลักหินอันวิจิตรบรรจง สมกับเป็นวัดหลวงของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทั้งภาพเหล่าอัปสราที่ปรากฏตามผนังปราสาท แซมด้วยภาพสลักทวารบาลยืนกุมกระบองใบหน้ามีรอยยิ้มดุจไมตรี ทับหลัง และหน้าบันที่แกะสลักเรื่องราวของสวรรค์ดินแดนสุขาวดีและเหล่าเทพเจ้ารวมถึงพระโพธิสัตว์ดูช่างงดงามตามแบบฉบับช่างหลวงประจำราชสำนักจักรวรรดิขอมบายน เมื่อเดินพ้นเหล่าวิหารจะพบลานฟ้อนรำที่เต็มไปด้วยเหล่าภาพสลักอัปสราที่กำลังร่ายรำ เชื่อว่าเดิมที่นี่คือวิหารของพราหมณ์ในการประกอบพิธีกรรม ด้านบนผนังเหล่านี้ปรากฏภาพสลักพระพุทธรูปในซุ้มเรือนแก้ว แต่เป็นที่น่าเสียดายครับที่เหล่าพระพุทธรูปถูกกระเทาะออกไปจนหมดสิ้น ผมเดินทางผ่านทางเชื่อมที่ดูลึกลับซับซ้อน ตลอดทางก็ยังพบภาพแกะสลักทับหลัง หน้าบัน ประติมากรรมรูปเคารพ รวมถึงซากเสาแกะสลักวางเรียงรายอยู่มากมาย เมื่อสุดทางเดิน ผมก็พบกับปรางประธานขนาดใหญ่ ตั้งตระหง่านดูช่างงดงาม เมื่อเดินเข้าไปสู่จุดศูนย์กลางปราสาท ณ ห้องคับคฤหะ ก็พบพระพุทธรูปหินทรายปางสมาธิ ที่ประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนเดิม ขุดพบมากถึง 274 ชิ้น ชาวบ้านที่นี่นับถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งครับ ออกจากปราสาทบรรทายคดีฝั่งตรงข้ามคือบารายสระน้ำใหญ่มหึมา ชาวบ้านเรียกที่นี่ว่าสระสงครับ บารายนี้ไม่ธรรมดาครับ เพราะเป็นผลงานของท่านกวินทรามันธนากร สถาปนิกหลวงที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในโลกโบราณยุคพันปีก่อน สะสงเป็นบารายขนาดใหญ่ถึง 700 เมตรครับ สร้างด้วยศิลาแลงและหินทราย รูปแบบศิลปะขอมบายน โดดเด่นเพราะเป็นผลงานของท่านกวินทรามันธนากร สถาปนิกหลวงในรัชสมัยพระเจ้าราเชนทรวรมัน ที่นี่มีจุดเด่นที่รูปแกะสลักสิงห์สองตัวทำหน้าที่เสมือนผู้พิทักษ์สระน้ำ สระสงแห่งนี้ใช้เก็บน้ำมายาวนานตลอด 9 ศตวรรษ ปัจจุบันยังคงมีน้ำเต็มตลอดปี หากคุณมาที่นี่ทั้งในยามเช้าหรือยามเย็น จะเห็นเด็กๆกำลังเล่นน้ำและชาวบ้านเก็บดอกและสายบัว ช่างเป็นความงดงามที่น่าชมครับ สัปดาห์หน้าเตรียมท่องวิมานเด่นของเทพเจ้าในหนังดังฮอลลีวูด Tomb Raider และตามหาประติมากรรม ภาพดุลทองคำของพระลักษมี เทวีผู้ประทานความมั่งคั่ง และร่ำรวยตลอดกาลไม่ควรพลาดชมครับ
The Lost Empire ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย เอสเคอร์มินคอมเพล็กซ์ แจ่มฟ้าเภสัช พบมุมมองสวยใหม่ในวัดที่คุณต้องแปลกใจ รออยู่แล้วครับกับ Lost Temple วัดดีที่คนลืม
วัดดีที่คนลืม
สัปดาห์นี้ขอพาทุกท่านมาเที่ยวชมวัดเล็กๆที่มีสถาปัตยกรรมที่นี่คือวัดช่างแต้มครับ มีอีกชื่อโบราณคือ วัดต้อมแต้มแก้วกว้างท่าช้างพิชัย จุดเด่นที่เห็นมาแต่ไกลคือพระวิหาร สถาปัตยกรรมล้านนาประยุกต์ หลังคาซ้อนกัน3ชั้น ช่อฟ้าตกแต่งทันสมัย เป็นลายนาคสะดุ้งมีปีก ส่วนประตูทางเข้าเป็นซุ้มโขงที่งดงามตามฉบับล้านนา มีลายปูนปั้นรูปหงส์และพญานาคสองตนเกี่ยวพันกันเป็นซุ้ม ในวิหารประดิษฐานหมู่พระพุทธรูปปางมารวิชัย ด้านหลังพระประธานมีลายปูนปั้นซุ้มโขงและธรรมจักรสีทองที่งดงาม ตัดกับพื้นหลังสีแดง เบื้องหน้ามีสัตภัณฑ์หรือเชิงเทียนตามแบบฉบับล้านนา แกะสลักจากไม้เป็นรูปพญาครุฑและพญานาค ประดับด้วยกระจกหลากสีดูงดงามยิ่งนัก ด้านหลังพระวิหารคือพระเจดีย์ศิลปะล้านนา ฐานด้านล่างเป็นรูปสี่เหลี่ยม และมีลายปูนปั้นนักษัตรทั้ง 12 แต่ละมุมปรากฏฉัตรประดับ บนสุดคือองค์ระฆังทรงกลมหุ้มด้วยแผ่นทองจังโก้ ส่วนยอดเป็นฉัตรสีทอง7ชั้น เชื่อว่าเป็นศิลปะแบบพม่า วัดนี้ยังมีพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่สำคัญ นั่นคือพระเจ้าฝนแสนหา
พระพุทธรูปสำคัญ ของวัดคือพระเจ้าฝนแสนห้าศิลปะเกียงแสนลังกา มีอายุประมาณ1,000 กว่าปี สาเหตุที่ฮ้องพระเจ้าฝนแสนห้า เพราะปีหนึ่ง พออาราธนาพระเจ้าฝนแสนห้าเรียบร้อย ขึ้นประดิษฐานบนบุษบกฟ้าจะครึ้มบางปีฝนก็ตกลง
หากมีโอกาสมายังเมืองเหนือ ขอเชิญมากราบสักการะขอพร พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ พระเจ้าฝนแสนหา และมาชมความงดงามของวัดช่างแต้มกันครับ Herb for Health มีสาระน่ารู้เพื่อสุขภาพมานำเสนอครับ
นี่ดูนี่พี่เป็นไงเป็นไง
โอ๊ย
ฮะ
อืมโอ๊ย
อะไรมีอารมณ์พี่นี่เห็นรูปม้าไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่ใช่พี่
เป็นอะไรนะ
ปวดท้อง
ปวดท้องเหรอ
อือฮึ
เอ้าอยู่ๆมาปวดท้องได้ไงตรงไหนอะเนี่ยเหรอเป็นไงบ้างดูดิ
โอ้ตรงนี้อ่ะโอ๊ย
อุ้ย เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย อะไร
โอ๊
เอ้ยจับไปนะโอ้โหทำไมท้องแข็งปักอย่างเงี้ยพี่
ย โอ๊ยใช่โอ้สงสัยโอ๊ย
เดี๋ยว พี่คิตตี้ ถามหน่อยนะพี่ไม่ได้อึมากี่ปีแล้วเนี่ย
เออทุกวันเช้าถึงเย็นถึงพี่โอ๊ยโอ๊
อึตลอดเหรอ ทำไมท้องมันแข็งอย่างเงี้ย
ย โอ๊ยหรือว่า
หรือว่าอะไร
คิดจะท้องพี่
ฮะ
โอ๊ย
ท้องจะคลอดลูกเหรอ
ใช่
พี่คิตตี้อย่าเพิ่งคลอดตอนนี้นะผมเชื่อเลยนะถ้าลูกพี่ออกมาตอนนี้ตัวต้องเหลืองหัวต้องแหลมแน่ๆ
โอ๊ย ไม่ใช่พี่มาค่ะ โอ๊ยพี่มา
โอ้ยทำไงดีอ่ะ
ร์ค
เอ้ยคุณโอมครับพี่คิตตี้ปวดท้องมากเลยทำไงดีเนี่ยโอ้ยทำไมก็ถึงปวดอย่างนี้
ไม่ต้องตกใจไปครับพี่นุ้ยพี่คิตตี้อาการปวดเกร็งช่องท้องจะหายไปเพราะวันนี้ผมมีผลไม้แสนหวานอย่างลางสาดมาฝากครับเปลือกลางสาดมีสารโอเลอเลซินครับช่วยบรรเทาอาการปวดเกร็งช่องท้องลงได้ เปลือกลางสาดนำมาหั่นแล้วก็นำไปคั่วจนหอมกรุ่นนำมาชงกับน้ำเดือดครับดื่มครั้งละ1ถ้วยจะช่วยคุณจากอาการปวดเกร็งช่องท้องรวมทั้งยังใช้แก้อาการท้องเดินท้องเสียได้ด้วยนะครับเมล็ดลางสาดยังใช้รักษาโรคเริมและงูสวัดได้ด้วยนะครับนอกจากนี้เมล็ดลางสาดนำมาฝนแล้วก็หยอดหูสามารถบรรเทาอาการหูอักเสบได้ด้วยครับทราบไหมครับว่าในลางสาดยังอุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายครับไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B1 B2 วิตามิน C เหล็กฟอสฟอรัสโปรตีนมากมายมหาศาลเห็นคุณค่าที่มากขนาดนี้แล้วคิดจะซื้อผลไม้ครั้งใดคงต้องมีลางสาดไว้ในอ้อมใจแล้วครับ
รายการ The Lost Empire พาผู้โชคดีเที่ยว 7 แดนในฝัน โรม ทัชมาฮาล คินคาคุจิ ซีอาน พุกาม ปารีส ชังดอกกุง รายละเอียดคลิกเลยที่เว็บไซต์และ Facebook
เตรียมพบช็อตเด็ดวิมานเด่นของเทพเจ้าในหนังดังฮอลลีวูด Tomb Raider สัปดาห์หน้าครับผู้โชคดีหนึ่งท่านที่ตอบคำถามถูกต้องจะได้รับของขวัญล้ำค่าจากเมืองพระนครธมสัปดาห์นี้ก็อยู่ด้านหลังของผมนี่เลยครับกับภาพดุลลายโบราณจากทับหลังของแท้ๆส่งตรงมาจากปราสาทหินทีเดียวนะครับสัปดาห์นี้เป็นภาพพิเศษครับก็คือพระวิษณุบรรทมเหนือหลังอนันตนาคราชและก็อยู่เหนือพญามกรอีกทีหนึ่งรับรองหายากและล้ำค่าครับกับคำถามง่ายๆมีอยู่ว่า คุณผู้ชมครับ สัปดาห์นี้ผมตะลุยค้นหาอุโมงค์ลึกลับที่เชื่อกันว่าน่าจะเป็นทางเชื่อมสู่ขุมทองของพญานาคราช อุโมงค์นี้น่าจะอยู่ที่ปราสาทหลังใดครับ 1. ปราสาทพิมานอากาศ หรือ 2. ปราสาทหินพิมายทราบคำตอบกันแล้วรีบเขียนส่งมาตามที่อยู่ที่ปรากฏข้างล่างนี้เลยนะครับ ส่วนผู้โชคดีท่านอื่นไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่าทุกท่านจะได้รับของขวัญที่ระลึกจากรายการทุกคนแน่นอนทีเดียวครับ นอกจากนี้คุณผู้ชมครับ หากใครมีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพ เขียนมาสอบถาม Herb for Health กันได้เยอะๆเลยครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ร่วมสร้างสรรค์ทริปการเดินทางที่เต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม ขอขอบคุณครีมลองกานอย สวัสดีครับ